พ่อเฮ็ดหยังกิน
มื้อนี้ว่า ปีทั้งปีผมบ่เคยกินแกงหมากอีหุ่ม นี่
แกงหมากอิฮุมใส่ปลาดุกบ่อ้พ่อ
นี่ล่ะคือ ห่วยนี่นี่ บ่แม่นว่าสิเป็นได้ตลอดได้ไหม สุดใจจะมักได้ไหม นะ
จ้าสวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ครับผมสวัสดีตอนแลงเด้อครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
จักว่าแลงว่าค่ำมามืดดอกเป็นฟ้ามั่วมืดมึนอยู่ตลอดเวลาเด้อครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮ็ดจังไดครับผม
พ่อเฮ็ดหยังกิน
มื้อนี้ว่า ปีทั้งปีผมบ่เคยกินแกงหมากอีหุ่ม ใช้ต้มปลาดุก มะขามส้ม ซดน้ำ นี่ครับหมากอีหุ่มนี่ครับนี่ นี่
แกงหมากอิฮุมใส่ปลาดุกบ่อ้พ่อ
นี่ล่ะคือว่าหมาก
เราต้องปอกมันก่อนบ่พ่อ
ปอกนี่ครับ แต่ว่าทั้งประเทศไทยหรือว่าคนไทยคนกลางเขาเขาจะเอิ้นหมากมะลุมเนาะ
มะรุม มะรุม
มะลุมบ้านเขาเอิ้นหมากมะฮุม นั่นแหละครับนี่ นี่ก็ของพี่ของน้องของ ไอ้ พี่เราเด้อครับ
อันนี้สิแกงใส่ปลาดุก
ครับ ครับยางส้ม
ครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งจั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้สิขอปอกมะรุมก่อน
ต้องปอกแล้วนะครับ
จ้า
<laughs> เออของกินยาก
จ้าจั่งมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้า
ครับผม
จ้ะอันนี้เครื่องลงแล้วจ้ะ
บัดนี้เขาต้องเอาปลาลงนี่ครับบัดนี้ คือปลาลงแล้ว เครื่องปรุงของบ่ทันใส่หมดปานใดเด้อครับบัดนี้เขาต้องมาให้หุ้มใส่พร้อมนี่ครับ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง คือปลาสุกหมายหุ้มก็สุกพอดี ใส่หลายกว่านี้ก็บ่ได้ให้มันได้เนื้อได้หนังครับผม
มื้อนี้เฮ็ดอยู่ในครัวเด้อพี่น้องข้างนอกมันลมจ้ะเทิงหนาว มาอบอุ่นในครัวจ้ะ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดก่อนจ้ะ
ห่วยชิมหน่อยอยู่บ่ท่านใส่หยังอยู่มั้ยเนาะใส่แต่ปลากับบังหุ้มซื่อเนาะ
ก็ปรุงก่อน
ก็ขามซื่อไหม ซิมมันก็จางเลยแหละครับผมรู้เลยล่ะ จางแท้แน่นอนว่าเอาไปท่านใส่หยัง แต่ซื้อมันว่าสุกบ่สุกแค่นั้นล่ะ โอ้หอมหมักอีหุ่ม บู๊ย มันก็แซ่บแต่ขนาดบ่ทันปรุงมา เออเอาน้ำปลาตามลงไปครับผมมันน่ะ เทราโมโตะนี่ผมว่าผมบ่ใส่แล้วครับผมแล้วว่านัวครับ ปิดมีด
อืม
ผักอีตู่มาใส่แหน่พ่อใหญ่
กำลังดีนี่ล่ะ นี่ครับกำลังร้อนๆเลยครับผมเตี่ยใส่เลยครับบัดนี้ อืม นี่ละกำลังดีเลยครับบัดนี้
ค่ะ บัดนี้แนวกินก็แล้วล่ะจ้า
ครับพี่น้อง สิได้ กินกันแล้ว หิวคักแล้ว แกงหยังเกาะพ่อ
แกงมะลุม
แกงมะรุมเนาะครับ
แกงหมากมะฮุ่มครับผม โอ้ หมากวันนี้ปีนึงยังเป็นทีนึงนี่ บ่แม่นว่าสิเป็นได้ตลอดเวลาเวลานี่ครับนี่หมากอันนี้
อาหารตามฤดูกาล
อังเอ้ย
แม่นครับ ซิมกันโอ้ แต่ว่าซิมต้องซิมน้ำนี่ครับมันยังคัก โกโก้สิกัน ฮ้อนบ่นี่ ป๊าด
ได้พ่อ จังวะ
นี่มันยังแม่น
เด็ดเลยแม่นบ่
ถือกินมือหุ้มหอมห้วยนี่แม่นเลย
อืม
แกงหมากอีฮุมจ้ะ
เขาเจ้าสิกินจั่งซี้เดะ ยำไปหมด
มื้อนี้เป็นไทยเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่พ่อปอมเพิ่นเลยอยากกินข้าว นี่แหนะ กินข้าวไทยว่าซั้น อาหารก็สิไทยปนลาว
ครับ
พ่อ
แกงมะรุมเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ป๊าด ปีหนึ่งเด้อครับยังได้กินเด้อครับนั่น ตอนปลายเสียตอนนะมันว่าก็ได้ ใส่เข้าไป อืม เฮ็ดน้ำแล้วบ่แล้วสดอีกต่างหากเด้อ
มันออกหวาน หอม กรอบ
นี่ละ
มัน
มีทุกรสเลย <laughs>
ครับ
แต่เพิ่นถือกันกับบักกันขามสุกคักๆเด้ขามเปียกบ้านเฮาน่ะ
แม่นพี่น้อง
อืม
ช่วงนี้ทันได้กล้าแตะข้าวดอก ร้อน
<chuckles>
ขอโทษพ่อแม่พี่น้องเด้อครับช่วงนี้ยามมื้อแลงนี่ หมาก็บ่อันไก่ก็บ่กวนครับผม แต่ก็ยามซ้อมหยังเนี่ยโอ้ยเพิ่นก็ธรรมดาแหละครับ น้องแต่ว่ามันบ่รบกวนหยังเลย มันก็เป็นสิ่งของธรรมดาที่ว่า เขาก็หากินมาเฮา
บ่แม่นบ่
เฮาเฮาก็เลี้ยงเขาเจ้าเนาะ อืม บาด ผู้ใดมักทอดไข่วะ ทอดไข่ใส่เนื้อตัวนี้ไหม ถูกใจตัวมักตัวนี้ไหม น่า ใส่ลงไปครับผม ของก็มักคือกัน เอาคือกัน
ไข่ก็ไข่อยู่นี่ล่ะพี่น้อง
ครับ
ไข่กลับกลับกลับอยู่นำนี่
<laughs> แต่เขาเจ้าเบิ่งแล้วว่า ของเฮานี่คล้ายๆเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเด้ ผักก็มีกินไข่ก็มีกินไก่ก็มีกิน
แม่น แม่น
อืม นวดสุบุสุคนเด้อครับเนื้ออยู่ในกินเฮาก็ได้ มื้อนี้ขอกินกับเจ้าเด้อครับ มีแต่เฮ็ดขายบ่เคยเฮ็ดกินจักเที่ย เนี่ย ยังครับ แกงมะรุมนี่ครับผม แต่ที่แน่ๆแกงมะรุมเนี่ย เห็นมีคำเปียกกันเด้อครับแต่ผมมีเอาน้ำผมก็ได้ผมบ่ได้ขายได้ซื้อหยังคือผู้อื่น มาเอาไปเลยซ้ำสิใส่อยู่ใส่กินนี่ครับ เด้อครับไป อะไรมาเด้อครับกินของกันเด้ออะไรเอ้ยมื้อนี้เต็กข้าวแลงแล้วมื้อนี้ แม่พรเอ้ยแม่พรแฟนอะไรนั่นล่ะ มากินข้าวกินน้ำกันนะครับผม นี่ก็แล้วทีมงานของเขาเจ้านะครับ พญหลอด แตงหวานมาสั่นว่าโอ้ย นี่นะครับ ทุกผู้ทุกคนครับทั้งบ้านนาสีนนท์เฮาทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ผ่านไปผ่านมาก็มาแวะกินข้าวกินน้ำคือจัง น่าละมามื้อนี้ล่ะ มาครับมากินข้าวกินน้ำกันนะครับผมกินข้าวยำแลง มีหยังอยู่จิก็กินไปครับผม บ้านเมืองเฮาว่า ช่วงนี้อย่าเฝ้าไปหาปลาได้ครับอย่าไอ้ผมไปหาปลาแล้วมันหนาว <laughs> เขาก็ ใครก็ใครอยู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะ
อากาศเปลี่ยนมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะ
ครับเราต้อง ช่วงนี้กินไข่ซะกันครับผม เกินพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับบ่ว่าผู้อยู่ไกลอยู่ไกลครับ ธรรมดาบ้านเมืองเฮาก็เฮ็ดอยู่ให้กินเสียครับ บ่ได้ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็เลิกเปิดภาคอีหลีล่ะ ถ้ามีหยังก็เฮ็ดไปจังซั่นล่ะครับพอได้อยู่ได้กินไป คนเฮานี่ <coughs> คนอีสานนี่ มื้อมีก็มีหลาย มื้อบ่มีก็บ่มีเด้อครับกินข้าวกับปลาแดกบองปลาร้าก็ได้ครับ <coughs> คันมื้อบ่มีเฮาก็กินจังซี่ล่ะครับ ก็กินต้มปูต้มปลาที่เฮาหาได้ล่ะครับผม โอ้มื้อนี้ก็ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผู้เขาเจ้า เบิ่งหรือว่าเขาเจ้ากดไลค์กดแชร์ ทั้ง ไอ้เฮาทั้งอันนาสีนวลก็เพิ่นก็มากินข้าวกินน้ำกันนี่ครับผมเนี่ย ครับทีมงานเขาเจ้าก็โอ้ดูแลกันพอหลอดเด้อพอหลอดว่า พอหลอด พอหลอดบักแตงหวานมาซั่นว่า
อืม
ต้องทีมงานเขาเจ้าเหมือนหมู่บ้านนะครับเอิ้นมากินข้าวกินน้ำกันเด้อสุผู้สุคนครับมีโอกาสเฮาจะมาหากันเด้อครับ แต่ว่ามื้อนี้เนี่ย เป็นจังไดบ่เนี่ย ก็ว่ามันเสียงเมียเพิ่นเว้า แต่เบิ่งแล้วว่าโอ้ครับครับเลยครับบัดนี้ครับ นี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับเขาเจ้ากดไลค์กดแชร์ของสุผู้สุคนก็ ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญการค้าการขายก็ ให้เจริญรุ่งเรืองคือว่าไปทางใดก็ให้ซื้อได้ขายกันหลายๆเด้อครับถ้ามื้อนี้ก็ ยังมาแลงยังมันเฮากล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์จากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ